ปรากฏว่าตั้งแต่ทำโรงทานมาเนี่ย ก้าหม้อขายหมาน เรียกว่ามีทุนมีกำไรเพิ่มขึ้นเรื่อยๆจนกลายเป็นผู้มีอันจะกิน ตั้งแต่นั้นมาคนทั้งหลายก็ ร่วมกันทำโรงทาน ปรากฏว่า คนที่เป็นเจ้าภาพโรงทานเนี่ยยิ่งมีคนมาขอเยอะเท่าไหร่ เขาบอกว่าได้บุญเยอะเท่านั้น แต่บางคนนี่แสดงความโลภ เอาของเขาไปเยอะ เขาให้กินแค่อิ่มแต่เอาของเขาไปเยอะ อันญาติโยมนะ ต่อไปถ้ามีโรงทานเลือกเอาว่าเราจะทานอะไร และเท่าไหร่ถึงจะอิ่ม ก็แค่นั้น เหมือนกับพระเวลาฉันเพลเนี่ยอาหารมีเต็มโต๊ะ ท่านก็ไม่ได้เตรียมถุงอะไรมาใส่หรอก5 คูณ 7 5 คูณ 8 5 คูณ 9พระไม่มี ของอะไรดีๆเอาญาติโยมทานต่อได้เลย จะได้บุญพระไม่เอากลับวัดหรอก แล้วก็ขอฝากญาติโยมทั้งหลายด้วยว่า เราทั้งหลายทุกคนนั้นจะต้องทำตนเป็นที่พึ่งแห่งตนให้ได้ ไม่มีใครรักตัวตนของเราเท่าตัวเรา ก็ขอฝากไว้ หนีไม่พ้น ซึ่งเป็นประการสุดท้าย ก็คือมรณะภัย ภัยคือความตาย ไม่ว่าจะยากดีมีจนไม่ว่าจะเป็นเพศหญิงเพศชายไม่ว่าจะเป็นพระสงฆ์องค์เณร มีคาถาอาคมหรือเป็นพระเกจิอาจารย์หรือจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ ตายเหมือนกันหมด คำว่าตายเนี่ยญาติโยม ตายนี่แปลว่าอะไร แปลว่าเหตุสามประการสิ้นสุด เขาเรียกว่าตาย เหตุสามประการสิ้นสุดคือ กายกรรมไม่มีแล้ว กายกรรมหมด บดิ้นบตัว นิมสิ้น วจีกรรม ก็ไม่มีการเอื้อนเอ่ยออกมาจากปาก สองละ มโนกรรม ไม่คิดร้ายไม่คิดต่อต้านใครทั้งนั้นนี่แหละ ตายตัวนี้มันเป็นภาษาบาลี ตอสระอิติแปลว่าสาม เอาอิเป็นยะ แล้วก็เอาอายะทีฆะอะเป็นอาก็เป็นตายะไปอ่านว่าตาย ก็คือ กายกรรมหยุดวจีกรรมหยุดมโนกรรมหยุดเรียกว่าตาย เหมือนกับท่านพระครูโสภณเจติยาภิบาล อย่างพวกเราถ้าเจอร้อน ฮ้อนใบฮ้อนหนาว ถ้าเจอหนาวก็หนาวใบหนาวหนาว กระใจเปิดหน้าต่างได้หายใจบ่ออก หลวงพ่อบุญล้วนนี่ เอาใส่โลงแล้วจะเอาเหล็กเอาอะไรมาทับเอาอะไรมา วางไว้ข้างบน จะปิดไม่ให้มีรูท่านก็ไม่ได้สนใจ ตึงบดินบตัว ตึงบ่เอิญบอกว่าไหโจ้ย บ่ฮ้อนบ่หนาวนี่แหละเขาเรียกว่าตาย และก็ขอฝากญาติโยมทั้งหลายด้วยนะว่า ความตายเนี่ยเป็นวาระสุดท้ายของชีวิต ฉะนั้น ในส่วนของพระพุทธศาสนาคือองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านบอกว่าให้เราอยู่กันด้วยความเอื้ออาทร คือมีเมตตา ใครที่มีเมตตาในประเทศไทยเนี่ยสู้พระพุทธเจ้าไม่ได้ พระพุทธเจ้านี่ท่านเป็นมหาเมตตาหลวง พระพุทธเจ้าไม่เคยตำหนิใคร พระพุทธเจ้าไม่เคยแช่งใคร พระพุทธเจ้าไม่เคยด่าใคร พระพุทธเจ้ามีแต่ให้อภัย มีที่ไหนบ้างพระพุทธเจ้าด่าพระองค์โน้นด่าพระองค์นี้ ไม่พอใจองค์โน้นไม่พอใจองค์นี้ไม่มี แต่พวกเรานี่ ตอนนี้ก็อาจจะไม่พอใจ ก็เขายังมาเตียวล้ำเหลือ เขาลุกไก่มาก็ให้เขาเดินมาเถอะเดี๋ยวเขาจะกลับบ้านแล้ว เอ้าทำไมคนนี้ไม่ฟังเทศน์เอามือถือมาเห็นละ ก็มันติดอยู่แล้วมือถือ ทุกคนมีมือถือหมดพระสงฆ์ทุกรูปมีมือถือหมดอาตมาก็ยังอยู่ในยะ หายไม่ได้นะญาติโยม คิวนิมนต์ก็อยู่ในนี่แหละ บทสวดบางบทก็อยู่ในมือถือ นี่ ฉะนั้นก็ขอฝากญาติโยมทั้งหลายด้วยนะว่า เราจะต้องอยู่กันด้วยความเมตตาเพราะว่าเราจะโกรธเราจะเกลียดหรือเราจะรักแค่ไหน สุดท้าย ก็ตายจากกัน ฉะนั้นเราไม่ต้อง ถือตัวจัด ไม่มีทรัพย์สมบัติให้คนอื่นก็แจกรอยยิ้มเข้าไว้ อย่าอาตมาเป็นเจ้าหน้าจังหวัดยิ้มหมดเลย ยิ้มไปกับพระเถระพระสุสามเณรทุกองค์ แต่ตอนนี้มันปิดปากมันยิ้มไม่ได้ยิ้มเขาก็ไม่รู้ว่าเรายิ้ม นะ บางองค์รู้จักแต่เรามองใครก็ไม่รู้จัก แต่บางองค์มองปุ๊บก็จำได้เลย เพราะเห็นกันมานาน เนี่ย ญาติโยมทั้งหลายจำไว้นะวันที่1 มีนาเนี่ยเขาจะปลดล็อกแล้ว ไม่ใช่กัญชานะ กัญชาเขาก็ปลดล็อกแล้ว ใบกระท่อมก็ปลดล็อกแล้ว แต่เขาจะปลดล็อก โควิด โอไมครอน ต่อไปเขาจะให้เป็นโรคประจำถิ่น ใครเป็นก็ยาคนเดียวออกตังคนเดียว รัฐบาลก็รับผิดชอบแล้ว มีสิทธิ์30 บาททองบัตรทองก็เอาอันนั้นแหละ มีประกันสังคมก็เอาอันนั้นแหละ ถ้าไม่มีสตังค์มาเปิดวัดเนี่ย ตุ๊ลุงเขาเช่าเป็นโควิด ตุ๊ลุงนี่ปิดประตูทันทีเอาจะมาใกล้ค่ะ เนี่ยต่อไป โควิดมันจะกลายเป็นคล้ายๆกับ โรคประจำถิ่นเหมือนกับไข้หวัดใหญ่ ก็ขอฝากญาติโยมทั้งหลายไว้นะ ฉะนั้น อาตมาพอจะสรุปได้ดังนี้ว่า ไปไม่กลับก็คือวันเวลาแห่งชีวิตเข็มนาฬิกาชีวิต หลับไม่ตื่นก็คือเราเนี่ยรู้ เราท่านทั้งหลายรู้จักกิเลสที่มันบงการชีวิตเรา แต่เราสลัดมันทิ้งไม่ได้ เพราะบุญบารมีเรายังไม่ถึง บารมีเรายังไม่ถึง กิเลสของเราก็ยังดิบๆอยู่ ฟื้นไม่มีก็หมายความว่า สุขภาพร่างกายของเราเนี่ยเราจะดูแลเท่าไหร่อย่างดีแต่มันก็ต้องไป สักวันมันถึงยุบ มันถึงการโคกการโคกนะญาติโยม หนีไม่พ้นก็คือความตาย ฉะนั้นอาตมายกเอาพุทธภาษิตที่ว่า ปัญญานรานังรัตนังซึ่งแปลว่าปัญญาเป็นรัตนะของนรชน พระพุทธเจ้าของเรานั้นปรารถนาสาวกที่มีปัญญา จะเอาอะไรมาถวายพระองค์พระองค์ไม่ค่อยยินดี พระองค์ชื่นชมสาวกที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ โปรยทานรักษาศีลเจริญสมาธิภาวนา และมีปัญญากำกับชีวิต ปัญญาเป็นแสงสว่างของนรชนและญาติโยม ฉะนั้น บัณฑิตคือผู้มีปัญญา เป็นเครื่องนำทาง เรามีสติมีปัญญา ชีวิตของเราก็จึงอยู่ อย่างสุขสบาย จะได้อุปถัมภ์บำรุงพระพุทธศาสนาให้เจริญวัฒนาสถาพร ครบ 5,000 ปี สมดังที่เราทั้งหลายได้ตั้งปณิธานนับถือพระรัตนตรัย ว่าเป็นที่พึ่งอันอุดมสำหรับชีวิต ฉะนั้น ในเมื่อประทีปชีวิต ของคนที่เรารักของคนที่เราเคารพของคนที่เรานับถือเขาดับไปก่อนเรา เป็นหน้าที่ของเราที่จะ ต้องส่งสรีระสังขารของท่าน ไม่ว่าจะอยู่ในฐานะอยู่ในตำแหน่งอะไรญาติโยมถ้าเกี่ยวข้องกับเราเรารู้จักเราก็ต้องมาช่วยกัน ส่งสการ ส่งสังขาร ตามคาบ ปูจาไฟไหว้พระ ถวายเพลิงสรีระของเปิ้ล เปิ้ลมาอย่างใดคือเปิ้ลปิ๊กอย่างนั้น แล้วก็ขออนุโมทนา กับ คณะสงฆ์ ธรรมยุทธเชียงใหม่ลำพูนแม่ฮ่องสอนซึ่งนำโดยพระเดชพระคุณพระราชวิสุทธิญาณเจ้าคณะจังหวัด คณะสงฆ์วัดเจดีย์หลวงเชียงใหม่นำโดยพระเดชพระคุณพระกิติวิมล โรงเรียนสามัคคีวิทยาทานนำโดยพระครูมหาเจติยานุรักษ์ พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระราชพิสารมุนีวัดกุฏสัตริยาราม คณะสงฆ์วัดสันติธรรมโดยหลวงพ่อพระครูวิมลธรรมรัตน์ พระครูสังฆรักษ์วีรวัฒน์วีรวัฒโนวัดเจดีย์หลวง คณะสงฆ์คณะศรัทธาตำบลบ้านเรือนหมู่2หมู่8คณะสงฆ์คณะศรัทธาในตำบลปะซางหมู่1หมู่5และญาติโยมสาธุชนพุทธบริษัท ที่เดินทางมาร่วมบำเพ็ญกุศลใน ราตรีสุดท้ายค่ำคืนสุดท้ายนี้ ก็ขออาราธนาดวงวิญญาณของ พระครูโสภณเจติยาภิบาล บุญล้วนวรปุญโญ จงมารับรู้รับทราบอนุโมทนาสำเร็จเป็นปัตตานุโมทนาใหม่ พร้อมด้วยอำนาจของพระรัตนตรัยคืออำนาจของพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ อำนาจบุญกุศลที่ท่านทั้งหลายได้กระทำมาตั้งแต่ต้นจนถึงกาลบัดนี้ จงรวมลงมาเป็นบาทเดชะพระวะปัจจัยดลบันดาลประทานพรให้ สมณศรัทธาและมูลศรัทธาทั้งสองคณะคณา จงอยู่ร่มเย็นเป็นสุข เจริญในธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เจริญด้วยอายุ วรรณะ สุขะ พละ ปฏิภาณ ธนสารสมบัติ ธรรมสารสมบัติได้ทั่วกันทุกท่าน แสดงพระธรรมเทศนามาพอสมควรแก่เวลา เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้
สาธุ